สวัสดีครับคุณเพียงใจ วันนี้พามาที่ไหนกันเนี่ย
น้ำตกสามหลัง
เหรอ
อุทยานแห่งชาติ
โอ้โห
สระบุรีค่ะ
โอ้ใกล้ๆนี่เองเนาะ
สามารถกางเต็นท์ก็ได้
เออแล้วคืนนี้เราจะยังไงดีเนี่ยกลางไหม
<laughs> อยากค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ มีอ่างเก็บน้ำ เย็นชื่นใจ
เหรอ
มีทิวเขา มีต้นไม้เยอะแยะ
โอ้โหธรรมชาติ
ธรรมชาติดีค่ะ
อืมมันต้องกางเต็นท์แล้วล่ะ
เนี่ยค่ะลองดูบรรยากาศเต็นท์เห็นไหมคะ
เหรอ
บรรยากาศเต็นท์สวยงามตอนเย็นๆยิ่งสดชื่นนะคะ
โอ้ โอ้บรรยากาศโอเคเนาะไม่เยอะเกินไปเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่เยอะเกินไป
อืม
สะดวกมาพักผ่อนกันไหมคะ
ไม่สะดวกอะ นอนบ้านดีกว่า
ทำไมพูดจาอย่างนี้คะ ไม่น่ารัก นี่นี่ค่ะ เราต้องเปลี่ยนค่ะ
เหรอ
เพื่อสุขภาพที่ดี
อืม
มีความสุข
เออเดี๋ยวดูพอเย็นแล้วยุงมาแล้วก็เอาแล้วไม่ใช่อย่างนี้แล้วเนี่ย
กลับบ้าน
จ้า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 
ฉันยังจดจำวันที่ได้เจอเธอ กลิ่นจากกายพาให้ใจพลันเพ้อพาให้ใจยังละเมอถึงเธอในความฝัน ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันเมื่อถึงคราวต้องห่างกัน ไม่พบเจอกลิ่นดอกไม้พลันล่องลอยจากหายวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหาคิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้ายังคงรอ พบเธอ กลิ่นดอกไม้หอมเย้ายวนชวนให้ใจยังใฝ่หาคิดคำหนึ่งนานเท่าไรยังสั่นไหวเมื่อเธอช่างห่างไกล โปรดจากลา หายไปไม่กลับคืนมา ฉันยังจดจำทุกเรื่องในวันวานความอบอวลพลันค่อยๆสลายทุกเรื่องราวทุกสัมผัสเหลือเพียงแค่ความหลัง ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันเมื่อถึงคราวต้องห่างกัน ไม่พบเจอกลิ่นดอกไม้พลันล่องลอยจางหายวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหาคิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไลจนสุดฟ้า ยังคงรอพบเธอ กลิ่นดอกไม้หอมเย้ายวนชวนให้ใจยังเพลียหาคิดคำหนึ่งนานเท่าไรยังสั่นไหวเมื่อเธอฉันห่างไกลกลัวจากลา หายไปไม่กลับคืนมา ฉัน จดจำทุกเรื่องในวันวานความอบอวนพลันค่อยๆสลายทุกเรื่องราวทุกสัมผัสเหลือเพียงแค่ความหลัง ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันเมื่อถึงคราวต้องห่างกัน ไม่พบเจอกลิ่นดอกไม้พลันล่องลอยจางหายวนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหาคิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้า ยังคงรอ พบเธอ กลิ่นดอกไม้หอมเย้ายวนชวนให้ใจยังเพลียหาคิดคำหนึ่งนานเท่าไรยังสั่นไหวเมื่อเธอฉันห่างไกลกลัวจากลา หายไป
ทางดีๆไม่ไป
อะไร
พามาอะไรก็ไม่รู้
น้ำตกไงคะน้ำตก
โอ้ย
เนี่ยน้ำตกสามหลังเป็นไง
เฮ้ย เหนื่อย
นี่คะดูซะก่อนธรรมชาติ
เออ
เยอะ
ดู
ธรรมชาติยัง
ดูในรูปก็พอแล้ว
ฮะ
<laughs>
แต่ยังไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่าเลย
เฮ้ย
นี่ไงเสียงน้ำ
เขาบอกต้องเอาน้ำมาเองจากบ้าน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กิโลละนิดเดียว
โอ้โหสามร้อยเมตร
เฮ้ย รอกันบ้าง โอ้
ถึงแล้วเนี่ยคือแก้วไปแล้วเนี่ย
ฮะ พา พามาดูเนี่ยนะ โอ้ย มีฝายกั้นน้ำ โอ้ย ยังไม่มีน้ำเลย เอาไงคุณเพียงใจเขาบอกไม่มีน้ำก็ยังจะอุตส่าห์ดื้อเข้ามา หืม แล้วคุณบอกว่าได้ยินเสียงน้ำ น้ำในกระติกคุณหรือเปล่า
อยู่ข้างๆคอนี่ไง
โอ้ย อุ้ย
เฮ้ย อะไรลูก
ขาพลิกขาพลิก
ตกใจ
โอ้
อีกนิดอีกนิด ได้ยินเสียงน้ำไหมล่ะ
โอ้ยเสียงน้ำอะไรอีกอะ
น้ำในกระติก
โอ้ย ตายแล้ว
จะบอกให้